ฮัลโหล สวัสดีครับ แนะนำตัวอีกทีนะครับ เทียนสิรินะครับ ขอต้อนรับพี่ๆทุกคนนะครับ สู่การฟังสัมมนาใช้คำว่าเสวนาดีกว่า เหมือนพูดตอบโต้ ไม่ค่อยถนัดครับ ยืนข้างบนมันห่างไกลพวกพี่ไปอ่าอย่างนี้ครับ เหมือนที่คุณก๊อฟพิธีกรบอกนะครับ สินค้าของเราจะมีอยู่สี่ประเภทนะครับผม ประกอบไปด้วยบ้านน็อกดาวน์นะครับผม โรงงานนะครับผม คือพวกโกดังนะครับผม เมทัลชีทแล้วก็จะเป็นวัสดุก่อสร้าง แล้วก็เครื่องจักรก่อสร้างนะครับผม อย่างวันนี้ที่ผมนำมาข้างหน้านี้นะครับผมเป็นแค่บางส่วนเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ มาให้พวกพี่ดูนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเบรกมาดูได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างในรูปนะครับผม คือสินค้าที่เรานำเข้ามาเองนะครับผม จะเป็นอยู่ภายใต้ภายใต้แบรนด์สินค้านะครับผมก็เป็น Happy Two คือของเราเนี่ยเป็น Happy Franchise นะครับ ชื่ออะไรแล้วก็จะเป็นยี่ห้อ Happy เกือบทั้งหมดนั่นแหละนะครับผม Happy ที่เป็นเครื่องเครื่องจักรก่อสร้างเป็น Happy Two นะครับผม ถ้าอย่างในในเนี้ยเล็กๆเนี่ยที่เห็นอยู่ในรูปนะครับผมเอ่อจะประกอบไปด้วยเครื่องผูกเหล็กอัตโนมัตินะครับ เทรนตัวนี้กำลังมาแรงแทนคนผูกนะครับผมวันหนึ่งได้ประมาณ สองพัน กว่าจุด ก็ลดแรงงานวันละพันกว่าบาทละค่อนข้างคุ้มค่าเข้าตลาดง่าย เครื่องดัดเหล็กนะครับผมเครื่องตัดเหล็ก อันนี้ก็ใช้กันทั่วไปอยู่แล้วในงานก่อสร้างนะครับ ทุกวันนี้ต้องบอกว่าเอ่อเรื่องของแรงงานนะครับ เป็นปัญหาสำคัญของการทำธุรกิจก่อสร้าง ขออนุญาตนะครับ คนไหนทำก่อสร้างบ้างพี่ยกมือหน่อย ครับผมอ่าไม่ต้องอายพี่ยกเลยยกสูงๆครับผมจ่ายค่าแรงวันเท่าไหร่ครับพี่
คนละสี่ร้อยสามร้อย
สี่ร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาท แล้วพอใจกับงานที่ออกไหมครับ แต่ละวันนะครับผม ฉะนั้นนะครับผมตอนนี้ผู้รับเหมาทั่วไปนะครับ ตั้งแต่ทำบ้านเล็กๆเลยจำเป็นต้องหาเครื่องมือแล้วนะครับผมเครื่องตัดเหล็ก เครื่องดัดเหล็กเนี่ยแทบจะมีกันทุกคนแล้วนะครับผมเพราะว่ามันช่วยตอบโจทย์ได้เยอะเรื่องของปัญหาแรงงานที่เอ่อค่าแรงเนี่ยเรียกร้องกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็งานเนี่ยที่ออกไม่ได้ตามตามตามเงินที่เราจ่ายว่าอย่างนั้นเถอะนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำของตัวงานเนี่ยอาจจะไม่เท่าพวกเครื่องจักรพวกนี้นะครับผมแล้วยังยังมีทั้งเอ่อเครื่องพ่นปูนฉาบด้วยนะครับผมของเราเครื่องดัดเหล็กไฮดรอลิกก็มีนะครับผมมีหลายตัวอ่าครับผมอันนี้เป็นวิดีโอพอดีเสียงมันไม่มา มันคือเครื่องตัวนี้ครับพี่เครื่องผูกเหล็กอัตโนมัติ หน้าตาแบบนี้เลยพี่เหมือนปืนพกอะพี่เนาะกระสุนของมันเป็นลวดนะครับทำหน้าที่ก็คือผูกเหล็กนะครับ แทนคน ก็คืออย่างวันหนึ่งเนี่ยกรณีอย่างวันหนึ่งผมยกตัวอย่างแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยราคาขายปลีกทั่วไปผมขายอยู่ประมาณหมื่นเก้านะครับผมถ้าเป็นราคาตัวแทนก็ได้ถูกกว่านั้น โดยที่ตัวเนี้ยวันหนึ่งเออเอาเป็นว่าความเร็วเนี่ยนะครับหนึ่งจุด สามวินาที ในกรณีถ้าสมมติว่ายกตัวอย่างว่าคนงานเราทำไปด้วยเดินไปด้วยนะครับวันหนึ่งสิบวินาทีผมลองเฉลี่ยดูแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย จุดถามว่าคนคนหนึ่งคนนะครับผมกรรมกรทั่วไปผูกเหล็กวันหนึ่งได้กี่จุดครับพี่ห้าร้อย ประมาณนะครับก็หนึ่งเครื่องเท่ากับคนห้าคนนะครับแล้วจ่ายค่าแรงคนเดียววันหนึ่งคุณประหยัดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับตัวนี้ ก็ตอบโจทย์ค่อนข้างดีนะครับผมมันค่อนข้างช่วยเหลือได้เยอะนะครับผมก็คือพวกที่มาเป็นมาฟังเนี้ยเรื่องของตัวแทน นะครับราคาที่ท่านได้ไปก็จะเป็นราคาของตัวแทนนะครับ อ่าครับผมใครที่เอ่อเข้าใจว่าพวกพี่ทุกท่านเนี่ยที่มาวันนี้ได้รับข้อมูลข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตเป็นสำคัญนะครับซึ่งของเราเนี่ย เอ่อทางหน้าเว็บไซต์เนี่ยเราจะมีอยู่สองเว็บไซต์หลักนะครับอย่างเว็บไซต์ที่เป็นเครื่องจักรก่อสร้างแล้วก็วัสดุเนี่ย นะครับมันจะอยู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มีขีดสุข ดอท คอม เอ่ออันเนี้ยผมเอามาให้ดูตรงที่ว่าอันเนี้ยคือวิธีเข้า เว็บไซต์ของเราเพราะว่าผมจะอธิบายเครื่องจักรทั้งหมดเนี่ยก็คงใช้เวลานาน นะผมวันนี้ผมยกตัวอย่างที่มาให้ดูนะครับสินค้าจะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีเครื่องผูกเหล็ก นะครับผมแล้วก็จะมีครีมผูกเหล็กอีกต่างหาก นะครับอันนี้ครีมผูกมันด้ามมันดึงได้พี่ อย่างเงี้ยมันจะดึงปื๊ดปื๊ด มีอยู่เอามาสองอันเล็กๆนะครับผมอันนี้เป็นเป็นหมวดของเครื่องจักรนะครับผมต่อไปจะเป็นวัสดุก่อสร้าง วัสดุเนี่ยต้องบอกว่ามูลค่าในตลาดบ้านเราเนี่ยมีมูลค่าเป็นแสนล้านบาท นะครับส่วนเรื่องของวัสดุที่เป็นของแบรนด์ Happy เองเนี่ยที่เรานำเข้านะครับตอนนี้ ก็มีอยู่มากมายเอาเป็น product สำคัญที่ผมเอามาโชว์ให้อยู่บนโต๊ะนี้แล้วกันนะครับผมจะเป็น นำวัสดุนำเข้าแบรนด์ Happy นะครับผมจะมีพื้นไม้เทียมกระเบื้องยางลายไม้ผนังไซดิ้งผนังหลังคา อี พี เอส ประตูสำเร็จรูปอื่นๆอ่าตัวแรกนี่ครับพื้นไม้เทียม ไม้เทียม ดับเบิลยู พี ซี ครับ มาแทนไม้จริงตอนนี้นะครับผมทำหน้าที่ก็คือเวลาใช้งานก็คือปูพวกระเบียง นะครับสระว่ายน้ำนะครับตัวนี้ ใครเคยเห็นบ้างใครเคยใช้งานแล้วบ้างครับมีไหมครับ ดับเบิลยู พี ซี ตอนนี้ต้องบอกว่าที่กรุงเทพก็ แข่งขันค่อนข้างสูงแต่ของเราก็คือต้องบอกว่าเราส่งให้หลายๆเจ้าด้วยซ้ำในราคาของตัวแทนนะครับตัว ดับเบิลยู พี ซี ทนแดดทนฝนไม่บวมนะครับผมกันลื่นไม่เกิดตาไคร่นะครับพวกนี้ไม่เกิดตาไคร่ตากฝนตากแดดได้นะครับมีสีในตัวคือถ้าถ้าบางคนเข้าใจว่าไอ้พื้นไม้ระเบียงพวกนี้ เป็นสีขาวแล้วต้องทาสีเนี่ย อ่าไม่เอ่ยแบรนด์แล้วกันก็คือมันจะเป็นคนละตัวกับตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นส่วนผสมของตัวพลาสติกผสมกับขี้เลื่อยนะครับผมซึ่งพวกนี้มันให้สีในตัว หมายความว่าพี่ใช้ไปอีกห้าปีเนี่ย มันก็ไม่ซีดคือมันต้องบอกว่ามันอาจจะซีดนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ว่ามันลอก เพราะเราไม่ได้ทาสีนะครับวันหนึ่งมันหมดอายุพี่ใช้เครื่องขัดกระดาษทรายเปิดผิวหน้าปุ๊บสีกลับมาเหมือนเดิม นะครับผมอายุการใช้งานมากกว่าสิบปีติดตั้งโดยไม่ต้องเจาะที่ตัวไม้เลยตัวไม้จะไม่มีรอยตะปูรอยน็อตนะครับผมใช้เป็นการคลิปยึดติดตั้งเหมาะนะครับผมสวยงามนะครับเหมาะติดตั้งภายนอกทุกประเภทนะครับผมได้หมด อ่าเดี๋ยวมันจะมีหลายตัวอยู่บนโต๊ะมีทั้ง พื้นลามิเนต นะครับผมกระเบื้องยางลายไม้ที่เอามาบนโต๊ะนี้นะครับเอ่อมีเรื่องของเหล็กกัลวาไนซ์ผนังที่คุณอู๋พูดไปเมื่อกี้นะครับเป็นผนัง อี พี เอส โฟมก็คือ Sandwich Panel พร้อมกับหลังคา นะครับผมมีอื่นๆเยอะแล้วก็จะมีทั้งวัสดุก่อสร้างภายในประเทศต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเอ่อตัวธุรกิจของเราเนี่ยแฟรนไชส์แฮปปี้เนี่ยเราไม่ใช่มีแค่สินค้าที่นำเข้าอย่างเดียวนะครับสินค้าที่อยู่ในในประเทศเนี่ยเราก็ดีลกับโรงงานผู้ผลิตโดยตรงนะครับหลายๆแบรนด์สินค้านะครับโดยที่ถ้าอย่างเป็นวัสดุภายในประเทศเนี่ยอาจจะต้องมีการเช็คราคากันตลอดนะครับผมขึ้นลงมันจะมันจะไม่ fix เสมอนะครับอย่างที่ผมเอามาให้ดูก็คือจะมีทั้งในรูปนี้มีเหล็กและโลหะงานไฟฟ้างานพื้นนะครับผมเสาเข็มเราก็มีนะครับผมถาม area บอกว่าสมมติคุณเทียนผมจะต่อเข็มเนี่ย ไอ ยี่สิบสองตรงเนี้ยกี่ต้นเช็คราคาให้หน่อยลองเช็คราคาได้ดูราคาได้นะครับผมระบบสุขาภิบาลถังแซสนะครับผมมีงานงานหลังคางานฝ้าสินค้าอื่นๆอีกเยอะนะครับผมวิธีเว็บไซต์เหมือนกัน มีขีดสุข ดอท คอม เลือกตรงหมวดเนี่ยครับได้เข้าไปดูสินค้าได้นะครับผมแล้วก็จะมีทั้งเอ่อที่เป็นแคตตาล็อกที่ให้พวกพี่ดูอยู่ข้างหน้านี้ก็ดูศึกษาเบื้องต้นได้นะครับผม ส่วนอย่างที่คุณอู๋บอกเมื่อกี้นี้นะครับผมเรื่องของสินค้าสินค้าที่เรานำเข้ามาเองเนี่ยถ้าเทียบกับมูลค่ามูลค่าที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยอย่างตัวเนี้ยห้าร้อยห้าสิบอย่างที่คุณอู๋บอกว่าในบ้านเราขายแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบนะครับห้าร้อยห้าสิบนี่คือราคาปลีก นะครับถ้าตัวแทนก็ลดไปกว่านั้นอีก นะครับผมส่วนเรื่องที่ว่าลดเท่าไหร่ กำไรเป็นยังไงทำการตลาดยังไงเดี๋ยวไปอยู่ part หลังนะครับกับดร.ภูเชษฐ์เดี๋ยวเขาจะมาอธิบายให้ฟังว่าธุรกิจเรามันมันเป็นในรูปแบบไหน นะครับผมอย่างอันนี้ก็ถูกกว่าท้องตลาด สิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตัวนะครับผมอย่างตัวอย่างผมยกตัวอย่างไม้เทียมอยู่ในตลาด หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมส่งให้ตัวแทนถ้าเกิดสมมติว่าเกินร้อย ร้อยห้าสิบตารางเมตรขึ้นไปผมส่งอยู่ประมาณสักแปดร้อยกว่าบาท นะครับที่เอาไปขายต่อบวกงานติดตั้งสบายๆอ่ะอย่างเงี้ยครับผมราคาอยู่ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าเป็นกระเบื้องยางลายไม้อยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบถ้าเป็นราคาปลีกนะครับผมตัวแทนก็จะถูกกว่านั้นอีก อ่ะอันนี้เป็นสไลด์บ้านน็อกดาวน์ละครับผมโอเคถ้าอย่าง part ของเทียนก็จะประมาณนี้นะครับผมเอ่อเดี๋ยวตอนเบรกเรามาดูหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมกับเทียนก็ได้เดินอยู่ในงานนี่แหละนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีคำถามตรงไหนนะครับเขียนไว้ในกระดาษโน้ตไว้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาถามกันอีกทีหนึ่ง นะครับผมยังไงก็ขอฝากทุกคนไว้นะครับเรื่องเอ่อสินค้าตรงนี้เดี๋ยวเหลือเรื่องของหมวดของโกดังอีกอันนึงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญกับวิทยากรท่านต่อไปยังไงก็เทียนลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านทุกคนครับพี่ ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณคุณเทียนนะครับ